สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผม KOOSUPER นะครับ
Sorry ass D J.
วันนี้นะครับมีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ก็ถามกันเข้ามาว่าผมยังไม่ได้ทำคลิปสำหรับการสมัครการใช้ การสมัครเป็น partner กับแอป Wongnai หรือ LINE MAN เลยครับ ก็ช่วยช่วยทำให้ทีโอเคครับ ที่ผมไม่ได้ทำเพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าไอแอป Wongnai เนี่ยครับมันมันค่อนข้างที่จะง่ายและสมัครเร็วผมก็เลยไม่ได้ทำต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมกลับมาทำให้แล้วต่อให้ช้าหน่อยก็เถอะเดี๋ยวผมจะมาทำวิธีการสมัครแอป Wongnai แบบง่ายๆสไตล์ของผมนะครับงั้นเราไปดูกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็จะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะเข้าเว็บ Wongnai หรือเข้าแอป LINE MAN หรืออะไรเพื่อจะเข้าไปสมัครเป็น partner ร้านอาหารกับร้าน Wongnai นะครับผมก็จะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับและคลิกตามผมไปเลยนะงั้นเพื่อนๆทำไปพร้อมกันเลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับหยิบโทรศัพท์เพื่อนๆขึ้นมานะครับกดลิงก์ใต้คลิปของผมนะเปิดลิงก์ขึ้นมามันจะเข้าเป็น business dot wongnai dot com ถ้าเข้ามาถูกแล้วมันจะขึ้นว่าสมัครขายอาหาร Delivery นะครับตรงนี้ก็คือเลื่อนไปเลยนะครับมันจะมี by Wongnai คูณ LINE MAN นะครับเลื่อนลงไปเลื่อนลงไปอ่าฮะนี่มันก็จะเป็นโฆษณาของเขาว่าเราใช้อะไรได้บ้างมีแอปอะไรบ้างโอเคเลื่อนมาจนถึงล่างสุดเลยครับผมด้านล่างสุดนะจะเขียนว่าเขียนว่าสมัครใช้งานวันนี้ฟรีนะครับผมกดเลยนะครับปึ๊บมันก็จะเปลี่ยนมาหน้าตาของ Wongnai ติดต่อธุรกิจกับเรานะครับลงทะเบียนร้าน Delivery Wongnai และ LINE MAN เห็นไหมครับตรงนี้นะครับมันก็จะมีว่าสำหรับร้านสำหรับแบรนด์ทีนี้นะครับให้มาดูตรงคำว่าค้นหาธุรกิจของคุณใน Wongnai อันนี้คือเพื่อนๆยังไม่มีนะครับเริ่มใหม่ถือว่าเริ่มสมัครกันใหม่ๆเลยก็คือไม่มีก็จะมีคำว่าไม่เจอธุรกิจของคุณคลิกที่นี่เพื่อใส่ข้อมูลเองเราต้องคลิกตรงนี้นะครับโอเคนะครับอ่าของเราเป็นสำหรับร้านนะครับเลือกสำหรับร้านแล้วก็มาคลิกตรงที่นี่เพื่อใส่ข้อมูลเองนะครับปึ๊บพอเราคลิกเข้ามาตรงในหมวดนี้ครับรายละเอียดของธุรกิจครับการสมัครง่ายๆครับเหมือนเดิมกรอกรายละเอียดทั้งหมดรอเขาติดต่อหรือเซลล์ติดต่อกลับมาเท่านั้นเองนะครับมาดูกันต่อเลยนะครับรายการธุรกิจนะครับ รายละเอียดของธุรกิจของเราคือ หนึ่ง ชื่อร้านมีดอกจันนะครับ ใส่เลยครับ ชื่อร้านอะไรของผมก็ ข้าวซอยพี่เยี่ยมผมกรอกไปแล้วเนาะ อันนี้เพื่อนๆก็ใส่ชื่อร้านของเพื่อนๆเลย ประเภทของธุรกิจนะครับ ก็จะมีให้เลือกว่าร้านอาหารมีสาขาไม่มีสาขา ร้านอาหารไม่มีหน้าร้านนะครับ ตรงๆกับเพื่อนๆแบบไหนเลือกเลยนะครับ ของผมไม่มีหน้าร้านครับ พอเลือกปั๊บ เลือกหมวดหมู่นะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวชาบูกาแฟชาหมูกระทะสเต็ก ติ่มซำอาหารทะเล เพื่อนๆเลือกกันให้ตรงกับ อ่าของเพื่อนๆได้เลยนะครับ เอาให้ตรงที่สุดแล้วกัน คิดว่าใกล้เคียงแล้วกัน ของผมมีอาหารเหนืออาหารไทย แต่ตัวผมเองผมเลือกอาหารไทยนะครับ โอเค ไปต่อกันเลยครับ เลือกตำแหน่งนะครับ ก็คือเป็นจุดที่เราเช็คอิน ก็คือบ้านเราเองหรือว่าร้านของเราเองนะครับ เพื่อให้ ทาง Wongnai เนี่ยครับ มารับอาหารได้สะดวก คือ LINE MAN ของเขาจะมาติดต่อเราหรือขับรถมารับอาหารของเราได้สะดวกที่พิกัดนี้นะครับ อ่านะครับ รายละเอียดผู้ติดต่อนะครับ มีดอกจันนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ชื่อผู้ใช้ก็คือชื่อผู้ขายนั่นเอง ขอให้เป็นชื่อของคนที่ใช้แล้วก็เป็นชื่อที่จะเชื่อมโยงกับบัญชีธนาคารถ้ามีนะครับ แต่ปกติ ตรงเนี้ยของแอป Wongnai เนี่ยเราจะรับเงินสดก่อนแล้วค่อยโอนให้เขาตอนสิ้นเดือนครับ แต่ก็ยังไงเน้นย้ำให้ตรงกันไว้ก่อนดีกว่าครับ หมายเลขโทรศัพท์เป็นเบอร์ที่ติดต่อได้ เพราะว่าถ้ามีออเดอร์มาเขาจะโทรมาจาก Wongnai หรือโทรมาจากแอปนะครับ ว่ามีอาหารแล้วกรุณารับออเดอร์ด่วนเบอร์นี้ต้องติดต่อได้นะครับ ใส่ไว้ได้สามเบอร์ แต่อันนี้เราใส่ไปก่อนหนึ่งเบอร์เดี๋ยวเขาไปตั้งในแอปอีกต่างหากนะครับ อีเมลนี่ก็สำคัญครับ ขอเป็นอีเมลที่จำ password ได้ ไม่เอาอีเมลที่ลืมหรือว่ามีหลายอีเมลเกินไปนะครับ ขอให้เป็นอีเมลที่จำได้เพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาทุกครั้งนะครับ โอเค ไลน์ ไอ ดี คือมีกรอกไปเลยนะครับ เพราะแอป Wongnai นะครับ เราสามารถจะไปลิงก์ให้มันแจ้งเตือนยอดสรุปยอดทุกวันเวลาเท่านี้เท่านั้นทุกคืนส่งมาทาง ไลน์ ได้ด้วยนะครับ โอเค ความสนใจ มีได้มากกว่าหนึ่งข้อนะครับ โอเค ใส่ไปเลยนะครับ เป็นเจ้าของร้านสนใจ โฆษณาไหม มีค่าใช้จ่าย ถ้าสนใจก็ติ๊กไป สนใจทำ เดลิเวอรี่ โอเค แล้วก็ติ๊กไป สนใจระบบ โพสต์ของเขาไหม Wongnai โพสต์ผมไม่เอานะครับ ผมใช้ อาร์ เอ็ม เอส ตัวฟรีครับผม ผมก็ติ๊กแค่สอง สองอันคือแจ้งเป็นเจ้าของร้านกับ สนใจทำ เดลิเวอรี่ โอเคนะ แค่นั้นครับ แล้วก็กดว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ ติ๊กส่ง ลงทะเบียนนะ นะครับ ก็มีเท่านี้ง่ายๆ แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นพอเราส่งไปแล้วนะครับเพื่อนๆ พอเราส่งเสร็จครับ ทีนี้เราก็รอทางเซลล์ติดต่อกลับมา อาจจะขอรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมรูปหน้าร้าน รูปเมนูอาหาร แล้วเขาก็ส่งเอกสารสัญญามาให้ดาวดาวน์โหลดออกมา แล้วก็เซ็นเอกสาร แล้วก็ถ่ายหรือสแกน แล้วก็ส่งกลับไปทางอีเมลหรือไลน์ที่เซลล์ติดต่อมานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อปีที่แล้วผมสมัครผมยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการ สิบ บาทที่ส่งราคาถูกนะครับ เพราะว่าตอนนั้นของผมเองค่า บริการหักของผมประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้เขาอาจจะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะเพื่อนๆได้ส่งข้อมูลมาถามผม เพื่อนๆในช่องทาง ลาเอ้ยช่องทาง YouTube ช่องทางแฟนเพจ Facebook ครับ ก็ได้ส่งกันเข้ามาแล้วว่าปัจจุบันนี้พี่ครับว่าจริงไหมเอ่ยที่เขา ขอมัดจำ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับแอป Wongnai เพื่อจะให้ได้โปร สิบ บาทในการค่าจัดส่งนะครับ อันนี้ผมก็มีตัวอย่างที่เพื่อนๆส่งกันเข้ามาหลายคนแล้วครับ ผมก็เลยมั่นใจได้ว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ และว่าเขามีการมัดจำก่อน หนึ่งพัน แต่เราถ้าเราเลิกใช้บริการของเขาเราก็จะได้คืนนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจากเพื่อนๆของเรานะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆใน ช่องทาง YouTube นะครับ แล้วก็แฟนเพจ Facebook อันนี้ก็จะถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของคลิปผมเลย ค่อนข้างที่จะดูผมทุกคลิปนะครับ แล้วผมก็ได้ข้อมูลจากเขามานำเสนอให้เพื่อนๆดูต่อนะครับ มันอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ไม่มากก็น้อยสไตล์ของผม ผมจะพยายามอธิบายให้ง่ายที่สุดนะครับ เท่าที่ผมจะทำได้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ จะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ บ๊ายบาย